ชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชน คนไทยทั่วประเทศทุกคน การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อให้มีความรู้ทักษะมีทัศนคติในเชิงบวก และมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมจะเติบโตให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าให้แก่สังคมและประเทศชาติในอนาคต เด็กและเยาวชนคนไทยทุกคน จึงควรได้รับการเลี้ยงดูให้แข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตใจ โดยเฉพาะให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และการส่งเสริมการเรียนรู้ตามช่วงวัยที่เหมาะสมไปพร้อมๆกัน กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม ความเป็นไทยที่มีความจงรักภักดีในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อที่จะได้เติบโตเป็นทั้งคนเก่งและคนดีของประเทศชาติต่อไป ในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ผมจึงขอมอบคำขวัญว่า เด็กไทยใส่ใจการศึกษาพาชาติมั่นคง เพื่อให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนได้เห็นความสำคัญของการศึกษา และเอาใจใส่เรียนรู้ในวิชาต่างๆอย่างต่อเนื่อง ผมหวังว่าเด็กและเยาวชนทุกคนจะได้พึงระลึกถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในการศึกษาหาความรู้ และประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในระเบียบวินัย มีความซื่อสัตย์ขยัน มีความเคารพกตัญญูต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่สำคัญขอให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตเพื่อความสุขความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเองและครอบครัว สังคมและประเทศชาติต่อไป ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และโปรดดลบันดาลให้เด็กและเยาวชนคนไทยทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และร่วมกับร่วมกับพัฒนาสังคมและประเทศชาติของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
พิธีเปิดเป็นเปเปอร์ซูปสีสันนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ
คะน้องๆที่
นักเรียนจากชุมชนหนองทองคำค่ะ ก็ให้มา รายงานตัวที่ข้างเวทีละกันนะคะน้องทั้งเจ็ดคนด้วยนะคะ
ค่ะ
เชิญลงด้านล่างเลยนะคะ เอาให้ผู้ปกครอง
ค่ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่ะ ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะว่าตอนนี้ไหนใครยังไม่ได้รับคูปองคะด้านนี้นะคะ
ใช่ อาจักรยานคันไหนคันเดิม
ด้านนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปแจก
ไม่ว่าไม่ใช่ ใช้กิจใช้กิจกล้องซูมอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ล็อกแขนไว้เลยลูกล็อกแขนไว้เลยนำไข่นกกระทามาแจกให้กับเด็กๆด้วยนะคะ นี่นะคะต้มหรือยังคะท่าน ต้มแล้ว ไข่ไก่
ไม่แจกนะคะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะคะ โอ้ยจักรยานก็อยากได้ลูกโป่งก็อยากได้ใบเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คนละหนึ่งใบเท่านั้น
เราสู้ต่อไปเพื่อคูปองใช่ไหมลูก
คือปีเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรา
ใครถามนะคะ
ปีนี้เอาเท่าที่มีนี่แหละนะคะ
ค่ะนะเราก็เลยใช้วิธีนี้นะคะเพื่อให้น้องๆที่อยู่รอ อ่าทางนี้ได้หรือยังคะคูปองทางขวามือ
เดี๋ยวเราเราจะนับคะแนนจากลูกโป่งนะคะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
อ๋อไม่ไม่ใช่นางงามค่ะไม่ใช่นางงามค่ะนะคะ
อ่าหลายคันไม่เป็นไรจักรยานคันแรกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนใครมียกมือใครมีใครมีคูปองแล้วยกมือ
มีคูปองยกมือเลยค่ะ
อ่าใครมีคูปอง อ่าตัวอย่างตัวอย่างค่ะ
ค่ะและตัวอย่างนะคะเราจะได้แผ่นยาวๆแบบนี้นะคะมีสอง
พับครึ่งให้มี
พับครึ่งแล้วก็ฉีกนะคะ
ให้มีรอยฉีก
ฉีกให้เป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะอีกใบหนึ่งหย่อนลงไปในกล่องค่ะ
เอาหย่อนค่ะพี่หย่อน
หย่อนค่ะแทมแทมแทม
ศูนย์ ใครมีศูนย์ยกมือ โอ้มีทุกคนเลย
มีทุกคนเยอะศูนย์อ่ะค่ะ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สองตัวนะคะมีศูนย์สองตัวมีไหมมีไหมยกมือ ปัดคนตัวลงคนเลอะ
ค่ะ
สอง ใครไหนลูกลูก
โอ้ลูกยังไม่รู้ค่ะแต่แม่นี่ยกรอไว้ก่อนแล้วนะคะ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองสี่ไหมอ่ะน้องดู
อ่ะ แยกก่อน ศูนย์ศูนย์สองสี่ถูกต้องค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
โอ้โห
รู้สึกน้องจะยัง
สพนะคะท่านผอนะคะท่านประธานชุมชนแจกลูกโป่งให้แก่เด็กๆน้อง
อุปกรณ์ก็อยากได้นะคะ
อ่ะน้องนะพี่พาวดีเรามาคิวอ่ะ
อันนี้มาจากพี่กระทรวงคนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ก็มีส่วนร่วมนิดนึงอย่าคิดว่ามาผิดงานไม่ใช่งานตลาดสดน่าซื้อ ไม่ใช่เป็นงานของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมที่ดูแลสุขภาพคนในเทศบาล
ค่ะ ต้องขอเลย ชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาลสองนะคะไม่อยากอยู่ตรงนี้นานๆนะ สองท่อนนะคะให้ฉีกคูปองและนำมา
ราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจะมี ชา สุขสอยมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเปลี่ยน ความรักถึงเวลา ใจจะต้องส่งมาคนรัก เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ความพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชาทำได้ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลง คิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำได้ความดี เพื่อที่พ่อหลับสบาย ขอส่งให้พระราชาหลับสบาย
ขยับมาลูกเดินมารับรางวัลค่ะเดิน
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เด็กไทยยุคใหม่ต้องใส่ใจนะคะ ในระเบียบวินัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยอย่าลืมนะคะเปลือกขนมนะคะทานแล้วนะคะ ทิ้งขยะนะคะทิ้งถังขยะมีน้องๆบอกว่าขอให้นายกบนขอ
มีอะไรบ้างอ่ะพี่โออ่ะมาเลยมามามาสิบรางวัลเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
สิบรางวัลค่ะท่าน สิบรางวัลเก้านะคะ ต่อหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
หมายเลขต่อไปนะคะเลขอะไรคะ
ยกมือสูงๆเลยนะคะ
เลข อ่าอันนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงอาตุ๊กตาไหมคะลูก อ่ะให้เลือกเลยให้เลือกเลยลูกจะเอาอะไรต่อไป
ค่ะ ค่ะรางวัลต่อไปค่ะได้แก่ศูนย์สอง สามมีไหมคะอยู่ไหนลูก
ศูนย์สองสามห้านะคะเดี๋ยวนี้นะคะท่าน
โน่นโน่นโน่น
รองนายกนะคะท่านสทนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้เด็กๆมอบโชคให้กับเด็กๆก่อนนะคะท่านคะ
นะคะ ค่ะ เลขต่อไปนะคะนี้ท้ายรถไฟ ศูนย์ศูนย์สองเก้า อยู่ไหน อ้าวต่อไปค่ะลุงแมวคะ เลขที่ออกได้แก่ งงงงลูกมา
ลูกนับสูงแป๊บนึงมันหายไปตัวนึงหรือเปล่า
นี่เนาะคือมาร่วมงานก็แจกเลยก็จับเลยได้เลยนะเออ
ไม่นะ ใช่ ง่ายดีได้ง่ายๆได้
ศูนย์ สองสอง หนึ่ง ทีนั่นแน่เห็นไหมลื่นไหลเดี๋ยวบัตรตรวจก่อนเดี๋ยวนะคะ
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขตองนะศูนย์สองสอง
เลขท้าย ยกมือเลยนะคะ
ได้แล้วยกมือสู นะคะเผื่อเรามองไม่เห็นเนาะ
มีไหมคะ มาอ๋อมาสองนะคะใช่ไหม ให้ลุงแมวก่อนหนึ่งที
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับศูนย์สามค่ะ
มีไหมคะศูนย์สามศูนย์สามชิ้นนะคะ
อีกสองชิ้นในช่วงแรกแต่ว่าอย่าลืมนะคะเดี๋ยวหลังจากชุดการแสดงเมื่อถึงบรรยากาศตอนตีโกนะคะก็
ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมคะแจกจริงจับจริง ใช่ไหมศูนย์ศูนย์ยกประกรณ์จีนาคำค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะให้เราไปนั่งพักกินน้ำก่อน
มอบโชคให้กับน้องๆนะคะ
เชิญเด็กชายกฤตภาสหวานมีรสเด็กชายสุเด็กหญิงเบญญาภาเสริมภักดีเด็กหญิงกันวราบุญมาเมืองเด็กหญิง
อ่าถ่ายรูปสวยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อชุดการแสดงอีกหนึ่งชุดจากโรงเรียนจรัสศรีเช่นเดิมนะคะแต่ว่าหลังชุดการแสดงของนะคะน้องๆหนูๆท่านไหนคนไหนนะคะที่รอเล่นเกมนะคะเดี๋ยวเราจะได้เล่นเกมกันแล้วเดี๋ยวจะมีพี่ๆนะคะมานำน้องๆเล่นเกมแจกของรางวัลกันเยอะเลยทีเดียวค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะหลังจากเล่นเกมเสร็จนะคะเราก็จะแจกรางวัลกันอีกนะคะจากตกตกใจเสียงตัวเอง
อีกชุดหนึ่งนะคะเงินนะมีไหม
นี่นี่นี่เข้ามาแบบว่านะโอ้โห
ค่ะ
แซ่บเวอร์
มีหกคนนะคะเงินนะมีไหมเขาถามพี่อะเงินนะมีไหม
เงินมีไหม
จะได้ใส่ซองให้เขานะคะ
เงินน่ะมีไหม
มีเด็กหญิงสรรเสริญเด็กหญิงนาราภัสสุริยะค่ะ
นักแสดงน่าจะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงนี้ด้วยค่ะ จะช่วยให้คุณเข้าใจ จะเข้าใจ ไหม จะเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ เป็นกระสือไหม เงินนะมีไหมมาเล่นเกมกันนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณ
โอ้ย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  สามวันผ่านไป
เอาขาดขาดก็ถือว่าขาด ชุดเล็กก่อนนะครับรับด้านนู้นเลยนะครับผมอันนี้รางวัลชุดเล็กจำนวน
ค่ะ
หกคนครับเชิญเลยครับ
แล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
หมดแล้วเพราะเราบอกว่าเราแจกเฉพาะก่อนพิธีเปิดเท่านั้น
เอามือไขว้หลังครับเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
ระวัง ดูเวทีทางนู้นด้วยนะคะตัว
อ้าวแตกแล้ว อ้าวหลุดของใครหลุดของใครหลุดเอาออกมาลูกไม่เป็นไรหลุดแล้วหนึ่งมีไหมมีไหมรอดูรอดู รอดูรอดูรอดู อ้าวแตกแล้วหนึ่งอ่าแปดคนนะครับแปดคนนะลูกขยับมาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด เอาหยุดหยุดอ้อ
เพื่อความรวดเร็วนะคะอ่ะผู้ไผ่จับเลย
มาแล้วค่ะ
สอง
รางวัล
สามสี่
คะ ศูนย์ใครมามาเลยศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด มีไหมคะ
สามสองสองค่ะ มีไหม
มีไหมมีไหม เราเก็บไว้ก่อนเนาะ ต่อไป
ศูนย์ค่ะ
มีไหมคะ ต่อไปศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ค่ะมาเลยมาเลยลูกมาเลยมีแล้วข้างเวที เอาไปเลยอันนี้ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ
มาเลยค่ะ อ่ะหมายเลขต่อไปแล้วกันค่ะ
จะมีทาง ฉันสอนให้เราพอเพียง หาเพียงคำแดงจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องส่งพักผ่อนแล้ว ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา รักษาเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่ ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังตะวัน
เดี๋ยวขอ ขอสตาฟอีกคนค่ะช่วยน้องเมย์หน่อยนะคะ
ค่ะ ชุดนะคะ
ค่ะจากโรงเรียนอนุบาลบรรณวิทย์นะคะ
ค่ะ และอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะการแสดงอีกหนึ่งชุดและอีกสักครู่เราจะแจกจักรยานอีกนะคะ
ไป โอเค
ดังนั้นน้องๆที่ไปร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะ บายสีปั้นแปะ รถรางนำเที่ยวนะคะพิพิธภัณฑ์ของเราก็ไทยวงวานี้เป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะมีเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องของอาหารการกินนะคะทางด้านขวาของเราโปรตีนแคลเซียมแก่น้องๆที่มาร่วมงานนะคะขอเชิญไปรับบริการกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ
ได้ยินเสียง
<laughs> สูงสูงด้วย
เราต้องมาอยู่แถวไหนกันเนี่ยคุณคุณพยาบาลคะเราต้องไปอยู่แถวไหน อ่า
อ่า ขอขอบคุณนะคะ
อ่าได้รับแล้วลูกไปทาง
ท่าน คณะครู
ข้างๆเลยลูก
โรงเรียนต่างๆที่ได้สนับสนุนให้เด็กๆได้กล้าแสดงออกในทางที่ดีและเหมาะสมนะคะรวมไปถึงฝึกทักษะต่างๆให้แก่เด็กๆซึ่งต่อไปเขาอาจจะเป็นผู้ประกอบอาชีพ
ค่ะ ค่ะ